ต่ายชุติมาชัดเจนแล้ว โอกาส return รักพิธา แม้ว่าจะเลิกลากันไปหลายปีแล้ว แต่บทบาทของนักแสดงสาวต่ายชุติมา กับอดีตสามีทิมพิธาก็ยังคงเป็นพ่อแม่ให้กับน้องพิพิมได้อย่างดีเยี่ยม แน่นอนว่าบางครั้งหลายคนต่างก็เชียร์อยากให้ทั้งคู่กลับมาเป็นสามีภรรยากันอีกครั้ง แต่ล่าสุดต่ายชุติมาก็ได้มาเปิดใจให้สัมภาษณ์ อย่างที่บอกไปแล้ว คุณพ่อคุณแม่ของพิพิมช่วยกันดูแลลูก ก็มีคนเชียร์มาตลอดเกือบปีแล้ว ถามว่าได้คุยกับคุณทิมไหม ไม่ได้คุยคิดว่าเขาน่าจะเห็น ส่วนตัวไม่ได้คิดอะไร คนเชียร์ก็คงเห็นอยากให้กลับมาเป็นครอบครัว คือเป็นความหวังดีให้เขาตลอด แต่ถ้าเป็นคู่รักจะไม่มี เป็นความที่เป็นครอบครัว ทุกวันนี้คุยกันแค่เรื่องลูกเป็นหลัก ถามว่าห่วงอะไรเขา ก็คงห่วงแบบรอบนอกมากกว่า เวลาเห็นอะไรที่เป็นอันตรายกับเขาและลูกเรา เราจะเคลียร์ตรงนั้น โดยที่ไม่ได้พูดอะไรกับเขา เราเคลียร์เอง เวลาเห็นอีกฝ่ายมีปัญหา ก็มีให้กำลังใจบ้างนิดหน่อย เขาเป็นคุณพ่อของพิพิม เราก็อยากให้เขาเป็นคุณพ่อที่โอเค เราก็เป็นห่วงลูกเรา อันนี้คือเป็นหลักมากกว่า สถานะหัวใจตอนนี้ต่ายบอกว่าไม่มีคนเข้ามา เวลารู้สึกเหนื่อยก็มีพิมพ์ มีคุณแม่ มีพี่ชาย มีเพื่อนที่คอย support เราเสมอ